ครับผมธนโชค รุ่งทิปานนท์นะครับก็ มาเสนอนวัตกรรมในส่วนของตัวการพัฒนาระบบการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้างด้วยอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็เป็นประเภทผลงานระดับหน่วยงานระดับสำนักกองหรือเทียบเท่าซึ่งตัว เรื่องการพัฒนาระบบขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้างนะครับก็จริงๆแล้วก็ มีวัตถุประสงค์หลักๆนะครับก็คือเราต้องการจะสร้างมาตรฐานกลางนะครับของการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้างนะครับให้เกิดมาตรฐานเดียวนะครับโดยที่ถ้าผู้ประกอบการงานก่อสร้างจะเป็นต้องเข้างานกับภาครัฐก็สามารถมายื่นจดทะเบียนกรมบัญชีกลางและก็สามารถเข้าเพื่อเข้าทำงานกับหน่วยงานรัฐได้ทุกประเภทนะครับซึ่งในกระบวนการนะครับเรายึด concept เรื่องของการที่จะใช้การพัฒนาให้ทุกขั้นตอนเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับเรามีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาประยุกต์ใช้อย่างเช่นเรื่องบล็อกเชนนะครับเรามีการเชื่อมโยงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากรมเจ้าท่านะครับหรือกรมอื่นๆนะฮะก็ เราพยายามเชื่อมโยงจากหน่วยงานที่เป็นต้นทางนะครับรวมทั้งเราพยายามจะลดต้นทุนนะครับลดภาระงานนะครับที่จะเกิดขึ้นของทั้งผู้ประกอบการและของทางกรมบัญชีกลางนะครับซึ่งในการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการก่อสร้างที่กรมบัญชีกลางพัฒนาขึ้นมานะครับก่อให้เกิดผลทั้งโดยตรงต่อการลดระยะเวลานะครับในการทำงานนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเดิมเนี่ยครับเคย1วันนะครับลดจากเคยทำให้1คำขอเนี่ยเราสามารถทำได้10คำขอนะครับรวมทั้งตัวหน่วยงานนะครับก็คือถ้าเวลาเราต้นทุนเดิมที่เราเคยดำเนินการจะประมาณต่อรายประมาณ 50,000 บาทนะครับเราก็สามารถลดได้ 5,000 บาทนะครับรวมทั้งปลายทางสุดท้ายนะครับเราพบว่าจากการมาขึ้นทะเบียนที่กรมบัญชีกลางเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นที่เห็นได้ชัดเลยคือเราลดเอกสารลงได้จาก เดิมนะครับเราสามารถทำเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ได้10เอกสารนะครับเพิ่มผู้ประกอบการได้เพิ่มขึ้น 20% นะครับรวมทั้งเราทำให้เรามีฐานข้อมูลของผู้ประกอบการงานก่อสร้างที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวนวัตกรรมที่กรมบัญชีกลางพัฒนาขึ้นครับ